แต่เป็นเหรียญแท้นะครับ แท้ทันพระอาจารย์ฝั้นปลุกเสกนะครับ พิมพ์หน้านะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ พิมพ์หน้าต้องแบบนี้นะครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ต้องมี 1,500 ถึง 2,000 บาทนะครับ รุ่นนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโค คุย.โวเรื่องพระเครื่องอีกหนึ่งคลิปนะครับและสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็มีเหรียญนะครับ เป็นเหรียญเขาเรียกเหรียญนอกทำเนียบนะครับเป็นเหรียญของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับ มาแนะนำนำเสนออีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นเหรียญแท้นะครับ เหรียญแท้ทันพระอาจารย์ฝั้นปลุกเสกนะครับ เป็นเหรียญยุคต้นๆด้วยนะครับ แต่ไม่ได้ถูกบรรจุไว้ในทำเนียบเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ เป็นเหรียญนอกทำเนียบนั่นเองนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับเป็นเหรียญพระอาจารย์ฝั้นนะครับ เป็นเหรียญนอกทำเนียบนะครับ วันนี้ได้มา2องค์สวยๆนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญนอกทำเนียบ แต่เป็นเหรียญแท้นะครับ แท้ทันพระอาจารย์ฝั้นปลุกเสกนะครับ แล้วก็เป็นปีลึกๆซะด้วยนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญรูปทรงกลมนะครับ ทรงกลมแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นขอบเป็นขอบ เกลียวเชือกนะครับ นี่นะครับ เป็นขอบเกลียวเชือก แล้วก็มีเส้นวิ่งข้างในนะครับ อีกหนึ่งเส้นนะครับ เป็นพิมพ์พระอาจารย์ฝั้นหันข้างนะครับ ครึ่งองค์ทางด้านซ้ายมือของเราแบบนี้นะครับ ระบุนะครับ พระอาจารย์ฝั้น อาจาโรนะครับ พิมพ์ด้านหน้านะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับศิษย์ทอสร้าง ที่ระลึกนะครับ อายุ 75 ปี พระอาจารย์นะครับ อันนี้เป็นชุดเป็นยันห้านะครับ อันนี้ก็เป็นชุดคาถานะครับ ของพระอาจารย์ฝั้นนะครับ วัดป่าอุดมสมพรนะครับ 20 สิงหา 2517 นะครับ นี่นะครับ เป็นยุคต้นๆเลยนะครับ 2517 นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ราคาเล่นหากันก็ ตรงนี้ต้องมี 1,500 ถึง 2,000 บาทนะครับ รุ่นนี้นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ต้องมี 1,500 นะครับ 1,500 ถึง 2,000 บาทนะครับ ราคานะครับ ราคาเล่นหากันณปัจจุบันนะครับ ครับ มาดูรายละเอียดนะครับ รายละเอียดของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวซูมดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้านะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ พิมพ์หน้าต้องแบบนี้นะครับ ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ พิมพ์หน้าพระอาจารย์ฝั้นนะครับ นี่นะครับ ต้องแบบนี้นะครับ แบบนี้เท่านั้นนะครับ ขอบเกลียวเชือกนะครับ นี่นะครับ ขอบเกลียวเชือกคมชัด นี่นะครับ เป็นเกลียวนะครับ แล้วก็ เส้นขอบด้านในนะครับ เส้นขอบด้านในนะครับ นี่นะครับ ติดนะครับ ติดคมชัดนะครับ เส้นขอบด้านใน นี่นะครับ ดูนะครับเส้นสาย ผิวเรียบตึงนะครับนี่นะครับ เส้นสายเส้นริ้วจีวรพวกนี้คมชัดนะครับเส้นคอ คมชัดแบบนี้นะครับ ตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือเป็นแท่ง นะครับตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัด นะครับแบบนี้นะครับ เป็นแท่งคมชัดหัวตัวหนังสือก็จะเป็นจุดๆเป็นเม็ดกลมๆนี่นะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ชนนะครับ ไม้โทนะครับคำว่าฟันตรงนี้ชนข้างในนี่นะครับชนขอบนะครับ นี่นะครับเป็นเม็ดชนขึ้นไปนะครับ ตัวอ่างนะครับอ่างก็จะเป็นเส้นขึ้นมาชนนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับชนขอบ และตรงบริเวณนี้นะครับบริเวณเส้นริ้วจีวรนะครับตรงตัด นี่นะครับตัดลงมานะครับพลิกดูนะครับ นี่นะครับถ้าพลิกขึ้นมาดูนะครับจะเป็นเส้นลงมานะครับนี่ครับ เส้นลงมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับมองเป็นเส้นๆลงมานะครับ แบบนี้นะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ นี่นะครับเหมือนกันนะครับอีกองค์หนึ่งก็เหมือนกันนะครับแบบนี้นะครับ เส้นแตกลงมานะครับ เส้นวิ่งลงมา ตัวหนังสือก็เหมือนกันนะครับนี่นะครับ ไม้โทจิตนะครับ พออ่างชนนี่นะครับ เป็นแท่งนะครับตัวหนังสือเป็นแท่งหัวเป็นจุดกลมๆนะครับพิมพ์ด้านหน้านะครับ พิมพ์ทางด้านหลังนะครับเหมือนกันเลยนะครับตัวหนังสือต้องเป็นแท่งคมชัดนะครับ นี่นะครับตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัด จุดนะครับหัวจุดกลมๆนะครับ นี่นะครับ เป็นแท่งคมชัดหัวเป็นเม็ดเป็นจุดกลมๆ แบบนี้นะครับ ตัวขระยันนะครับติดคมชัด ตัวหนังสือนะครับเป็นแท่งคมชัดนี่นะครับ นี่นะครับคมชัดนะครับผิวเรียบตึง เป็นเส้นเสี้ยนนะครับด้านหลังนะครับ พุ่งขึ้นนะครับ ตรงคำว่าที่นะครับที่ระลึกนี่นะครับ ไม้เอกนะครับไม้เอกจะเป็นตุ่มนะครับเป็นเม็ด2เม็ดติดกันนะครับติดชนขอบนะยกขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับไม้เอกนะครับนี่นะครับจะเป็น เม็ดไข่ปลา ติดกันนะครับตรงขอบ นี่ครับคำว่าที่นะครับ ขอบเหรียญก็จะเป็นเส้นๆนะครับนี่ครับเป็นเส้นเหมือนรอยกลึง นี่นะครับขอบเหรียญนะครับ แบบนี้นะครับ มาดูเบอร์ตัดนะครับมาดูเบอร์ตัดนะครับ นี่นะครับเบอร์ตัดนะครับก็จะเป็นตัดเป็นเส้นหยาบๆนะครับ นี่นะครับ รอยเป็นเส้นหยาบๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับเบอร์ตัดนะครับ ลักษณะเบอร์ตัดนะครับ ตัดเป็นเส้นหยาบๆแบบนี้นะครับมีฉีกด้วยนะครับตัดฉีกนิดนึงนะครับ แล้วก็จะเป็นเส้นนะครับ นี่นะครับ เป็นเส้นแบบนี้นะครับเส้นๆนะครับรอยฟันเฟืองนะครับ นี่นะครับ สำหรับเบอร์ตัดนะครับรุ่นนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ครับก็เป็นเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ไม่ได้บรรจุไว้ทำเนียบเหรียญนะครับแต่ว่าก็เล่นหากันพอสมควรนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญนอกทำเนียบนะครับเป็นยุคต้นๆด้วยนะครับที่ทันพระอาจารย์ฝั้นนะครับแท้นะครับเหรียญ แบบนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับแท้ทันพระอาจารย์ฝั้นปลุกเสกครับเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของพระอาจารย์ฝั้นนะครับราคาก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับช่วงนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสุดท้ายคลิปก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ